สวัสดีค่ะ เซลอายที่ปรึกษาการขายสยามนิสสันอุบลราชธานีนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามคุณโบ๊ทนะคะว่าทำไมถึงเลือกมาออกรถที่นิสสันอุบลราชธานีนะคะ
ครับก็ประทับใจในความคุ้มค่านะครับของตัวรถเองของการให้บริการเองนะครับทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนมาถึงวันส่งมอบวันนี้นะครับก็รู้สึกว่าการมาอยู่ในครอบครัวของนิสสันนะครับถือว่าเลือกถูกแล้วนะครับตัดสินใจได้ดีครับผม
ความประทับใจที่สุดคุณลูกค้าประทับใจในเรื่องใดมากที่สุดคะ
ครับก็ตั้งแต่ที่เซลล์ทุกคนเลยครับแม้กระทั่งวันนี้นะครับที่มานอกจากออกรถแล้วซื้อรถแล้วยังมาพามาทานข้าวนะครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับผม
ค่ะ
ก็ตั้งแต่เซลล์น้องอายนะครับหรือเซลล์ทุกท่านนะครับที่สยามนิสสันดีออโต้กรุ๊ปนะครับสาขาดอนกลางถ้าอยากได้รถดีรถมีคุณภาพนะครับก็เดินทางไปที่นั่นเลยนะครับทุกคนพร้อมยินดีให้บริการครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ถ้าสำหรับใครที่สนใจจะออกรถนิสสันป้ายแดงนะคะ ติดต่อได้ที่เซลอายนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด สอง ศูนย์ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ